5 น้ำหอมที่ทิ้งกลิ่นได้ดีที่สุดเดินผ่านใครนะหันปุ๊บแน่นอน เฮ้ยกลิ่นอะไรคลิป most complimented ผม bet ว่าตัวนี้น่าจะอยู่คนชมเยอะมาก ผู้หญิงชมบ่อยมาก สวัสดีครับทุกคนครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคุณเคยได้กลิ่นน้ำหอมของคนที่เวลาเดินผ่านเราไปไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรวะทำไมมันเซ็กซี่ขนาดนี้ทำไมมันน่าอยากจะเดินเข้าไปแบบโอ้โหวิ่งตามเป็นแบบ stalker อะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ครับผมเลยจะมาบอก 5 น้ำหอมที่ทิ้งกลิ่นได้ดีที่สุดคนข้างหลัง หรือว่าคนที่เดินตามเราเนี่ยได้กลิ่นแน่นอนครับง่ายๆ คือน้ำหอมที่มี sillage ที่ชัดเจนมากๆนะครับคำว่า sillage เป็นภาษาฝรั่งเศสนะแปลว่าแบบการทิ้งกลิ่นนั่นแหละนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงครับผมสรุปมาจากไหนครับ 1 ประสบการณ์ส่วนตัวครับที่เวลาฉีดเสร็จปั๊บเราเดินผ่านคนที่เรารู้จักหรือคนไม่รู้จักก็แล้วแต่เขามาถามเราว่าเอ๊ะคุณฉีดน้ำหอมอะไรมาเนี่ยทำไมได้กลิ่นแบบทิ้งกลิ่นชัดเจนขนาดนี้ 2 เป็นกลิ่นที่ผมเป็นผู้ประสบภัยเองนะครับก็คือโดนตกนะครับแบบเวลาเพื่อนผมหรือใครที่เรารู้จักเดินผ่านเราไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโหทำไมมันหอมงี้วะซึ่งจริงๆคลิปนี้เนี่ยตั้งใจทำ top 5 แต่มันมีออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับรางวัลชมเชยของเรานั่นเองนะครับช่องเราชอบมีนะรู้ว่าลำเพลงครับพร่ำไปซะเยอะเลยนะฮะแต่บอกไปพูดลำเพลงเอ้าไปพบกับอันดับที่ 6 ครับรางวัลชมเชยครับมาตัวแรกครับอันดับที่ 6 ครับโอ้โห Baccarat Rouge 540 ครับ ผมบอกเลยว่าตัวแรกที่คุณจะน่าจับที่สุดนะครับแล้วทิ้ง sillage แรงมากๆเวลาเราอยู่ใกล้คนที่ฉีดกลิ่นนี้เราอาจจะไม่ได้กลิ่นเว้ยแต่เวลาสมมติว่าเขาเดินผ่านหรือเขามีการ movement อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นนี้จะทิ้งอยู่ในอากาศนานมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดใครไม่เคยดมอธิบายกลิ่นง่ายๆครับมันคือกลิ่นถุงยางหมอฟันนั่นเองนะไม่ใช่ถุงมือยางหมอฟันที่เวลาเราไปทำฟันได้กลิ่นถุงมือยางอย่างนั้นนะแต่เอาชูปะจุ๊บหรือลิงป๊อปลูกอมหวานๆแดงๆนะครับไปใส่ด้วยกับถุงมือให้กลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับในอดีตมันคือ king น้ำหอมของผมเลยนะครับเรื่องการทิ้ง sillage ผมเคยใช้เมื่อสักประมาณ 4-5 ปีที่แล้วช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครใช้มันไม่รู้จักมันนะครับตอนนั้นเรากำลังจะไปพวก Demo Funky อ่ะยุคนั้นนะครับแล้วเราก็เดินผ่านคนกลุ่มนึงครับผมได้ยินเสียงเขาไล่หลังเลยเฮ้ยใครฉีดน้ำหอมอะไรหอมมากนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมได้รับคำชมบ่อยมากๆเวลาเดินผ่านใครสักคนแล้วเขาก็จะแบบเดินมาถามอ่ะแต่ที่ผมให้เป็นอันดับที่ 6 หรือว่ารางวัลชมเชยเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างซ้ำเยอะอ่ะได้กลิ่นบ่อยมากมันเลยทำให้ถึงวันที่คุณต้องปลดเกษียณแล้วครับ Baccarat Rouge ครับคุณเป็นได้แค่อันดับ 6 ของช่อง Scent of Byrd ครับอันดับที่ 5 ครับเป็นกลิ่นที่ตอนแรกผมไม่ชอบเลยของแบรนด์นี้เผอิญไปออกงานแล้วเขาก็ให้เรามันเป็น gift เราก็แบบรู้สึกเฉยๆมากเพราะเราชอบตัวอื่นในงานมากกว่านะเราก็แบบทำไมเอาตัวนี้ให้กูวะแต่ผมมีโอกาสได้ใช้มันสัก 2-3 อาทิตย์เนี้ยบอกเลยว่าโคตร addict ครับ Angel's Share ครับ by Kilian ครับหายากมากๆที่จะมีน้ำหอมที่เซ็กซี่เหมาะกับไปออกเดทเหมาะกับไปผับในหน้าร้อนหรือว่า outdoor ครับซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในนั้นครับผมหาเจอแล้วครับพวก Dolce Gabbana The One อะไรเงี้ยผมจะให้ความรู้สึกแบบนั้นสำหรับผมนะไอ้นี่ก็เหมือนกันคือเป็นกลิ่นคอนยักนะครับเพราะว่า เจ้าของเขาก็คือ Kilian Hennessy ซึ่งเป็น generation ที่ 6 ที่ 7 ที่8เลยผมจำ generation ไม่ได้นะครับ ของเหล้า Hennessy นะครับ แรกๆอ่ะคุณจะให้ความรู้สึกเหมือนกับช็อกโกแลตที่มันมีข้างในเป็นเหล้าๆให้กลิ่นอย่างนั้นครับ กลิ่นเนี่ยมันจะออกไปในโทนคล้ายๆกับกลิ่นเปิดของ Lost Cherry แต่ Lost Cherry จะไปทางแบบ Cherry Swensen's กว่าชัดเจน แต่ตัวเนี้ยเน้นไปทางเหล้าที่อยู่ในช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้มากกว่ามีกลิ่น oak barrel กลิ่นคอนยักตอนปลายๆเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนกับ dry down ของเจ้า Baccarat Rouge 540 นิดนึงคือมีความติดถุงมือยางนิดนึงอ่ะเออนิดๆนะครับ คือถ้าเกิดใครอ่ะชอบ Baccarat Rouge 540 แต่รู้สึกว่าถุงมือยางเกินไปรับไม่ได้ Angel's Share เนี่ยครับเป็น combination ของ Lost Cherry กับ Baccarat Rouge 540 ที่ดีมากๆ ฉีดไปบาร์ฉีดไปผับที่ต้องการแบบความเซ็กซี่ ความรู้สึก mysterious ความรู้สึก sophisticate ฉีดรู้สึกไม่แน่นนะครับ เลยแบบแนะนำมากๆสำหรับในซัมเมอร์นะครับ และที่สำคัญทิ้งกลิ่นแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ครับ Angel's Share ครับเซ็กซี่มากๆ อันดับ 4 Music for a While ครับของ Frederic Malle นะฮะแบรนด์นี้ผมยังไม่ค่อยได้รีวิวในช่องนะครับ แต่ Frederic Malle เนี่ยมีหลายตัวที่ผมชอบ แต่ตัวนี้เป็นตัวนี้ที่ชอบที่สุดนะครับ คือทุกกลิ่นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่original มากๆครับ คือเป็นแบรนด์ที่ไม่ก๊อปแบรนด์อื่นเลยจริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มีความสดชื่น แต่ก็มีความ dark ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นของความเหมือนพวกลาเวนเดอร์ครีมโกนหนวดอะไรเงี้ยในช่วงแรก แต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โห มันมีความกลิ่นเหมือนพวก spicy อ่ะที่ให้ความรู้สึกเหมือนกลิ่นแบบยายาโคคาโคล่านิดนึงนะครับน่าจะไม่ผิดน่าจะมีโน้ตสับปะรดนิดนึงด้วยนะครับทำให้เกิดความหวานหวานๆเหมือนเป็นโคล่ารสสับปะรดที่วางอยู่ในห้องยาเก่าๆ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึงโกนหนวดอยู่อะไร feel นั้นน่ะซึ่งผมบอกเลยว่ากลิ่นเนี้ย sillage มันแรงมากจนกระทั่งผมเนี่ยเคยฉีดให้คนคนหนึงลองที่แขนเขาก็แบบโหกลิ่นอะไรวะเหม็นแบบเกลียดมากกลิ่นนี้อะไรอย่างงี้นะครับเราก็แบบใช้ชีวิตกับเขาไปในวันหนึ่งพอตอนเย็นๆแล้วเนี่ยเขากลับมาบอกว่าโอ้โหคือกลิ่น dry down มันดีมากหอมมากกลิ่นที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยโอ้โหเราได้กลิ่นแบบมัน fill room fill lift fill ทุกอย่างนะครับ fill in the blank fill หมดเลย ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณฉีดแล้วเดินผ่านใครนะเขาจะต้องแบบหันปุ๊บแน่นอนเพราะว่า1 original unique ไม่เหมือนใคร คือสะอาดมีวุฒิภาวะนิดนึงนะครับ แต่ก็ซ่อนความหวานหวานซ่อนความเซ็กซี่ spicy นิดนึง ขวดแค่นี้ฉีดไม่เกิน 3 สเปรย์ครับ อยู่ได้อีกนานครับ สร้างออร่าความรู้สึกของความลึกลับ mysterious นะครับ Music for a While ครับ มาถึงอันดับ 3 ครับ เป็นกลิ่นที่มีคนทักคนถามบ่อยมาก ๆ ครับ Another 13 ครับ เข้าขั้นจะคลาสสิกเหมือน MFK แล้วอีกนิดนึงนะครับ จะเกลื่อนละแต่ยังไม่เกลื่อนเขามีคอนเซปต์มาจากการที่ทำกลิ่นเหมือน magazine Another เป็นนิตยสารอังกฤษนะครับเหมือนเวลาเราเปิด magazine ใหม่ๆ มันจะมีกลิ่นกระดาษกลิ่นน้ำยาในการพิมพ์อะไรเงี้ยให้กลิ่นอย่างนั้น ถ้าอธิบายง่ายๆนะ คือเป็นกลิ่นที่แนว musky มากๆ กลิ่นผิวกายสะอาดสะอาดแต่มีความบวก fruity เข้าไปนิดนึงบน top นะครับ ก็จะมีความติดผลไม้ออกแนวแพรชัดเจนมากๆ เป็นกลิ่นเหมือนผิวที่เราเอาลูกแพรมาลูบๆอ่ะได้รับคำชมบ่อยมาก แล้วก็เพื่อนผมอ่ะเป็น signature scent ของมัน แล้วเวลามันเดินผ่านเนี่ยผมจะทักมันทุกทีว่าเฮ้ย another 13 another 13 คือมันจะชัดมากๆนะครับ projection หรือการกระจายไม่เยอะจะอยู่ประมาณแค่นี้แต่เวลา เดินผ่านมันกลับทิ้งอยู่ในอากาศนานมากๆ ซึ่งกลิ่นเนี้ยผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆเวลาทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไม่อยากให้น้ำหอมเรามันกระจายใส่คนใกล้ๆตลอดเวลาใช่ไหมครับ ตัวนี้ another 13 ครับ มาถึงอันดับที่ 2 ครับ ผมมีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัวน้ำหอมแบรนด์แบรนด์หนึ่งในไทยนะครับ แล้วก็มี PR ของแบรนด์แบรนด์นี้ครับเขาฉีดกลิ่นนี้ไป แล้วเขาก็เดินผ่านผมคุยกับผม ผมก็แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยประมาณ 3-4 รอบแล้ว แต่ไม่กล้าถามจนกระทั่งเราก็มีจิบเจิบอะไรบ้างนะครับ เริ่มกรึมๆเราก็เลยตัดสินใจถามเลยใช้น้ำหอมอะไรคือผมแบบเอ๊ะหลายรอบมากนะครับ ตัวนี้ Porpora ครับของ Tiziana Terenzi ฝาหนักมากนะครับ ฝานี่ดังแบบกลิ่นนี้ผมบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงฉีด ผมแบบโอ้โห เดินตามอ่ะจริงๆนะครับ และถ้าผู้ชายฉีดก็ใช้ความรู้สึกของความหรูหรา แต่ก็มีความลึกลับอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้โมเลกุลหลักของมันเนี่ย ที่ชัดเจนมาก ๆ คือกุหลาบ ซึ่งโน้ตกุหลาบผมจะบอกเสมอว่าถ้าผู้ชายฉีดอ่ะคุณจะ unique และคุณจะดูหรูมาก ๆ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผู้ชายทั่วไปที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมมากๆอ่ะจะไม่ใช้กัน เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบ feminine อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ากุหลาบมันฉีดได้ทุกเพศจริง ๆ ซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งใน the best กุหลาบที่ผมชอบมาก ๆ มันเป็นกุหลาบที่ติดความ spice กับไม้เยอะมากๆครับผมมองว่าเป็นโทนที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกอุ่น warm masculine นะครับมันเลยทำให้กลิ่นเนี้ย totally unisex เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเหมือนกุหลาบแห้งที่เหมือนบุหงาเหมือนอะไรเงี้ยให้ feel นั้นปลายจะเป็นเหมือนแบบเป็นตู้ไม้เก่าๆหน่อย แล้วมีใส่พวกไม้เศษไม้ไว้ใส่พวกเครื่องเทศใส่ไว้นิดนึงไม่เยอะนะไม่แขกนะ ไม่ออกทาง Middle East ด้วยนะครับ สุดท้ายมีบุหงาแห้งๆ ที่เป็นแบบทำมาจากกุหลาบวางแล้วเราเปิดตู้แล้วเราดมอ่ะให้ feel นั้น projection ไม่แรงนะครับ ผมว่ากระจายอยู่ประมาณแบบเต็มที่ 2 ศอก แต่กลิ่นที่มันออกมากับกลิ่นที่ดมอ่ะแม่งไม่เหมือนกันด้วย แล้วตอนกระจายออกนี่คือแม่งสุดสุดจริง ๆ ครับตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ผมอ่ะซื้อเลยหลังจากวันนั้นนะครับ ใครที่ต้องการน้ำหอมแบบไปงานออกงานต้องการ look ของความหรูหราด้วย และความลึกลับเท่ด้วยนะครับ ตัวนี้ very good แล้วก็คุณผู้หญิง คุณต้องมีกลิ่นสุดท้ายครับ มันคือกลิ่นนี้ครับ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรนะฮะ บอกใบ้ว่าเป็นแบรนด์ MFK ครับ แต่ไม่ใช่Baccarat Rouge 540 อีกนะ ซึ่งตัวนี้ผมมีเป็นแบบพกพานะครับ ในวันที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราลืมฉีดน้ำหอมก็เอามันมาฉีด หรือว่าแบบเวลาเราไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเราขี้เกียจพกขวดใหญ่อะแล้วก็เอามันไปนะครับ โดยที่ไม่คิดว่ามันจะหอมไม่หอมอะก็คือเป็นของติดกระเป๋าอะฉีดไปวันแล้ววันเล่า คนชมเยอะมาก ผู้หญิงชมบ่อยมาก และเป็นกลิ่นที่fresh สดชื่นที่สุดใน 6 ตัวนี้นะครับ แต่ทิ้งกลิ่นเวลาเราเดินผ่านเยอะมากๆ เพราะว่าผมโดนทักตอนเวลาแบบเดินผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยบ่อยมากๆในช่วงปีนี้นะครับ มันคือ เอาไม่ออก โอ้โห เห็นไหมเนี่ย โคตรเน่าเลย Amyris Homme ครับ ของ MFK ครับ คือไอ้ที่พกของ MFK เนี่ยผมชอบมากนะ สามารถเปลี่ยนไส้ข้างในได้นะครับ แต่ปัญหาของมันคือพอน้ำหอมมันชอบไหลออกอะทำให้ไอ้กั๊กเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วมันเหนียวอะคือ concept ดีแต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องกลิ่นก็คืออีกเรื่องนะครับ ตัวนี้ โอ้โห Bleach เอาไม่ใช่กลิ่นมันจะมีความแบบผงซักฟอกนิดนึงนะ แต่มันไม่ใช่ผงซักฟอกที่แบบดู cheap นะ สะอาดแบบสว่างสว่างอะคือจะมีความซ่าๆ รู้สึกแป้งเย็นแป้งเย็น แต่ด้วยความเป็น MFK มันจะติดความแบบ aldehyde musky สบู่ยาสระผมมากกว่า มันเป็น combination ของแป้งเย็นสักอย่างหนึ่งนะครับ บวกกับกลิ่นยาสระผมผู้หญิงนิดๆอะแล้วก็มีความซ่าๆ อย่าง Dior Sauvage เข้ามานิดนึง สะอาดแบบ Playboy Playboy อาบน้ำสะอาดถ้าเกิดใครต้องการน้ำหอมที่ 1 unique 2 fresh 3 ทิ้งกลิ่นเยอะๆ 4 คือคนได้กลิ่นชอบชมไม่ยาก แล้วก็ให้ look ของความรู้สึกความเป็นคนเซอร์เซอร์เท่ๆ ตัวนี้ very good ครับ sillage แรงมากๆ ตอนปลายปีถ้าเกิดมีคลิป most complimented ผม bet ว่าตัวนี้น่าจะอยู่ถ้าไม่มีตัวอื่นที่แทนที่มันนะ ตัวนี้ Amyris Homme อันดับที่ 1 ครับเฮ้ยจบแล้วนะครับ โอ้โห มันรุนแรงอันนี้สำหรับน้ำหอมที่มี sillage ชื่อ Intoxicate นะครับ ผมขอลอกการบ้านทุกคนหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างเลยครับว่ามีกลิ่นไหนที่เวลาเราเคยฉีดแล้วแบบเดินผ่านคนแล้วคนมาทักมาถามเราหรือว่าเราอะเคยได้กลิ่นคนอื่นที่ฉีดแล้วเรารู้สึกเฮ้ยกลิ่นอะไรแล้วเราไปถามแล้วเรารู้ว่ากลิ่นอะไรอะเม้นต์มาข้างล่างครับแชร์ให้สังคมนะครับเพื่อนๆเรานะจะได้มีน้ำหอมที่เท่ๆหอมๆเจ๋งๆกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครเป็น FC น้ำหอมนะครับ FC ผมหรือชอบดูรีวิวน้ำหอมแบบสนุกสนานแบบนี้นะครับฝากติดตามครับ YouTube ครับ Scent of Byrd ครับในนั้นผมจะลงคลิปยาวๆอย่างนี้นะครับให้ทุกคนแชร์เรื่องราวน้ำหอมแชร์ passion กันนะครับแล้วก็มาเม้นต์กันด้านล่างนะครับอยากคุยอะไรก็คุยกันได้เลยนะครับอยากให้ช่องนี้เป็นเหมือน community ที่คนรักน้ำหอมมารวมกันอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับนอกจากกด subscribe นะเพราะว่าการกดกระดิ่งเนี่ยบางทีผมออกคลิปไม่ค่อยสม่ำเสมออะวันไหนผมออกคุณก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณกดกระดิ่งคุณจะรู้เพราะว่ามันจะมี noti บอกคุณนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ครับในนั้นจะพิเศษกว่าใน YouTube ตรงที่ว่าผมก็จะคุยกับทุกคนนะครับว่าเอ้ยวันนี้ฉีดอะไรแบบมีน้ำหอมตัวไหนดีๆมาแชร์กันได้นะครับเหมือนเป็นสังคมอยู่ใน Facebook นะแล้วก็มีรีวิวน้ำหอมเป็นงานเขียนแล้วก็เป็นรีวิวสั้นๆด้วยนะครับตัวที่ผมรีวิวในช่องไม่ทันอ่ะก็ไปดูได้ที่ Facebook นะแล้วก็สุดท้ายครับ IG Instagram Scent of Byrd ครับในนั้นผมลงเรื่องราวส่วนตัวนะครับไปไหนทำอะไรนะครับได้น้ำหอมอะไรมาตัวไหนออกใหม่อะไรเงี้ยข่าวสารไปดูได้ที่ IG นะครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมอะไรไปแล้วบ๊ายบาย